ตัวนี้ก็จะมากรีดยางต้นที่ เป็นยางที่ ต้นที่ไม่ได้ตายเนาะเห็นเรามันจะเห็นน้ำยางจะกรีดให้ดูนะคะหนึ่งต้น อันนี้ เป็นยางที่กรีดไว้2 คืนนะคะ จะมีลอกปกติไม่ลอก <laughs> เดี๋ยวจะกรีดเลยดีกว่าไม่ลอก อย่างนี้ นี่คือหนึ่งต้นคือกรีดแค่รอยเดียวนะคะ อันนี้ลิ้นยางจะสั้นเราก็จะใช้เทคโนโลยีจากใบไม้ <laughs> ในการต่อนะคะ ความจริงเดี๋ยวเปลี่ยนใบต่อดีกว่าใบนี้มันงอแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ จับไว้นะเดี๋ยวจะต่อให้ดูหาใบไม้ก่อน หายากเหลือเกิน ไม่ต้องต่อดีกว่า ใบไม้มีการงอไปพอละ โอเคหยดดีแล้ว